เห็ดอีหยังพี่น้องจะว่า หนึ่ง สอง สาม
ไวพิโก้
อ๋อ ไวพิโก้นะ โอ้
ช่วยกดติดตามอีสานซูดที่ช่องยูทูบและเพจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง อีสานซูดมื้อนี้มากับเมนูเห็ดต่างๆ บ่แม่นเห็ดอันนั่นเด้ เห็ดในตลาดเด้ เขาเจ้าไปเก็บมาอยู่เทิงภู อันนี้เห็ดที่ยอดนิยมตอนนี้ เห็ดอีหยังพี่น้องจะว่า เห็ดละโงก เป็นหยังเขาคือเอิ้นเห็ดละโงกติ เบิ่ง เดี๋ยวไป โอ้ มันใหญ่อะนะ โอ้ นะ ก็เลยเอิ้นเห็ดละโงก คืออันนี้เดาเอา นี่ อันนี้สีเหลือง นี่ อันนี้รอแกงเด้นี่ อันนี้เห็ดเผิ้ง นี่ กำลังดอกใหญ่ๆ โอ้ สีอ่อน เห็ดละโงก รอแกงเด้นี่ เอาเบิ่งใกล้ๆ ได้หลายขนาด มีเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งซาก เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งหวาน แล้วก็นี่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเมนูเด็ด เมนูใหม่เนาะ น้องเปียว่าเด็ด เป็นเห็ดเผิ้งขม บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้งแง้ มันขมแฮง แต่ว่าเวลาเฮาอยากกินนี่ เฮาไปต้มใส่เกลือซะก่อน ให้มันจืดจักหน่อย แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเป็นว่าต้มแล้ว แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครั้งแรก นี่ บางคนก็เอาไปก้อยนะ ก้อยส้มก็ได้ ไปก้อยแบบคล้ายๆกับลาบนะ บีบมะนาวใส่ อันนี้นะ เอาไปแกงก็ได้ แกงส้มๆ แต่ว่ามื้อนี้เนาะ โอ้ย น้องเปียได้จัดให้ น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้นๆเลย ข้นๆเลย ราดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย หอม น้ำจิ้มหอมขนาด หอมขนาด คำใหญ่ๆเลย คำใหญ่ สูดเลย เข้ากัน กรุบกรุบ อันนี้บ่ขมปานใด เพราะต้มแล้ว ต้มหลายน้ำแล้ว เบิ่งแล้ว เนาะ มันเข้ากันขนาดนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด มาเด้อ มาเด้อ ลองมึงเด้อพี่น้อง เอาเบิดเต็มคำเลย เอาใหญ่ๆเลย เอาคำใหญ่ๆ มักคำใหญ่ๆ นี่ ปาด หนึ่ง สอง สาม แซ่บ แซ่บหลาย สุดยอด สุดยอดเลย แกงก็ได้เด้อ แต่ในส่วนตัวเนี่ยข้อยมักซูดเนาะ มักซูดแบบฮ้อนๆ น่ะ แต่เมนูนี่ก็แซ่บ เป็นกับแกล้มได้เลย ข้อยขาดน้ำมันลำไยมื้อนี้เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ มีทางหลัง กำลังแกงหวายพี่น้อง พี่น้องก็มาหลายมื้อนี้ มีแกงหวาย มีหมกปลาซิว แล้วก็มีไอ้ก้อยกุ้งเต้นเนาะ เมื่อกี้นี่แม่เอามาโชว์แล้ว เดี๋ยวหาไปเบิ่งเบื้องหลังเนาะ ตามนี้ล่ะ รีวิว มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ทีมงานหลังฉาก
กินข้างหน้านี่ไหม
สู้ต่อ ไอ้ส้มๆ กันเลย ทีมงานปอกหวาย
อีเด้ มันเหลืออยู่นิดเดียวอะ
อะไรอะ
เน้นๆ
ก็แม่เอาไปกินเมื่อเช้า
หนังสือไหม
เน้นๆ
เน้นๆ เลยจ้ะ
นัว
มีเมนูกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะครับ
กุ้งเต้นนะ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งเต้นแช่น้ำปลา
เนี่ย กุ้งแช่น้ำปลา เด็ดๆ เลย
ผสมกันเข้าไป กุ้งเต้นแช่น้ำปลา เหลียวโพด
ครับ
เออ ต้องลอง
เด็ดบ่แม่น
เข้าไปแล้วกินกับเห็ด เพราะว่ามันขม
เป็นไง
เด้อ
กำแล้ววะ เอ้า แกงหวาย หวายผู้ใดนะ
หวายโก้
สนับสนุนโดย ฮะ
หวายพี่โก้
อ๋อ หวายพี่โก้นะ โอ้ หวายสดๆ
หวายเน้นๆ สดๆ
แกงเห็ดละโงกไปที่นี่ เมนูที่สอง แกงเห็ดละโงกกับเห็ดเผิ้ง นี่เห็ดละโงก เห็ดละโงกสูตรโอกๆ สดเลย อีสานซูด ไม่ต้องเป่ากันนะ ฮ้อนๆ เลย ดอกเหลืองๆ หวานๆ ครับ อันนี้เห็ดละโงก เก็บมาตาภู มันฮ้อนเลยเด้อพี่น้อง แพงมาก โลละ 350 บาท แต่ว่าอันนี้เพิ่นไปเก็บเอง คำที่สอง เยี่ยม